สวัสดีครับ เกตครับ มาพ้อกันอีกแล้วในเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา มาผู้เดียวซะก่อน แม่ใหญ่กินข้าวตั้งแต่แรก กินข้าวสวยไปวัด ไปจังหันวัด ผู้หนึ่งไปจังหัน ผู้หนึ่งก็นอน มาแต่ตื่น มาเริ่มงานเลยพี่น้อง ในเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา พอดีเป๊ะเลย กินข้าวแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่น อ้วนขึ้น น้ำหนักก็ขึ้น น้ำหนักก็ 82 พี่น้องเอ้ย ยังกินหลายอยู่จ้ะ น้ำหนักหลายแฮ่งกินหลาย ไก่ก็ออก ขี้คร้านไปไล่เขา มาเลี้ยงให้ไปไล่เขาเทื่อเดียว
ปล่อยให้มันออกสมอง
บ่ปล่อยแล้ว ออกเองมัน
โอ้ อันนี้เราบอกยานี่ โอ้ โอ้ย สวัสดีค่ะ มาสวย มาสวยมื้อนี้ โอ้ย พอจะกินข้าวแล้ว มื้อนี้สวยหลาย นี่ตัวนี้มันมีแค่นี้
เบิดแล้ว ตัดเบิดเอา
ยังอยู่แล้ว บ่ได้ตัด กินมื้อวานบ่ได้ตัด สีหนึ่ง มาพอแล้วบ่ มื้อนี้มารุ่น บ่ได้มาพร้อมกัน ค่าเวียกค่างานบ่ทันได้แล้ว บ่ทันได้ไปกินยาเด้
กินยาแล้วก็ไปนอนคือกัน
หัว สิมีแต่นอนแท้
หมายถึงกินยาเช้านี้
นอนแต่เช้าๆ
บ่เช้าเด้ นอนมื้อ 2 โมง
แม่ไปวัดแต่บ่ทันได้แต่โมงหนึ่ง
บ่ทันได้นอนเบิ่งข่าวเบิ่งโทรทัศน์
ไปวัดมาสวยแน่พี่น้อง จักเว้าหยังดอก บ่ได้ยินดอก บ่จักดอก มันอยู่ไกล
หาว
บ่เอาหยังมาใกล้
หาวเป็นหาว
ๆ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้หาวเดี๋ยวนี้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย โดดหาวนี่
เปิดกล้องไปแฮงหาวดี
มันจะเปิดกล้องขึ้นหาวโลดบ่ แกงเห็ดให้น้ำมันบกบ่ มันคือนัวเลิกคักกะดอกกะเดีย
บ่ได้กินยามมื้อเช้ากินข้าวมันไก่
แม่ หมูมันหั่น
กินข้าวมันไก่ก็กินเต้าหู้
ถ่ายกินครับ
น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ กินแต่แป้ง กินแต่หวาน
แต่จังว่ามันน้ำหนักขึ้น บึบเอา บึบเอา
อย่าแซ่บเด้อ ประมาณ
บ้านเอามาผูกติดเอา ขึ้นโพด
ขึ้นยังขึ้นก็ออกกำลังกายอยู่
พี่น้องคือสิพากันเมือไฮ่เมือนาเนาะ เก็บเห็ดเก็บหยังไปซั่นแหล้ว
เออ ไปสิเมือ เขาไปหาเฮ็ดงานเขาพุ่น
ลกหญ้าเขา เอาผู้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้
บ่ได้ไปเฮ็ดงานเขาก็บ่ไปดอก
<laughs> ไปเดี๋ยวมันสิอยู่
นาก็เฮ็ดง่ายคือหยัง
หาเก็บเห็ดหยังแล้ว เมือไฮ่เมือนา
บ้านนี่ก็ถ้าเกี่ยวโลด บ่ได้เฮ็ดหยังยาก ไปนาสามเทื่อแล้ว หว่านแล้วก็ไปใส่ปุ๋ย ถ้าเกี่ยวเท่านั้นแหละ เบิดละ
มันบ่งาม คันมันหญ้าหลายก็ไปลกหญ้าคือเก่าตั่ว
บ่มีดอก
เฮ็ดกินเพราะว่ามันสิได้กินบ่
บ่เห็นมีไผไปลกหญ้าผู้เทื่อดอก
แม่น เดี๋ยวจะบ่ไป เขาเจ้าเที่ยวเมือไฮ่เมือนา บุญวันบุญวันอยู่
มันเบิดสมัยไปหาลกหญ้าลกนี่
อิหยังเขาเจ้าก็อยู่นาพุ้นเว้ย กรีดยางกรีดเยิงก็เมือนา ทางเมือนาบ่สิขาดคน บุญวันบุญวันอยู่ อยู่นาก็ส่ำอยู่บ้านเด้ ที่จนมีไฮ่นาเพิ่นเด้
อืม
ทางก็สะดวกสบายคือเก่า คือกัน บ่มีสมัยย่างแล้วบ่มีสมัยขี่อันนี้แหละจักรยานก็ยังมีอยู่หั้นบ่หลาย ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ปั๊บโลดแหละ แต่ก็รถพ่วงรถพ่วงไป ปิกอัพไปจั่งซี้ ทางเจริญ เจ็บท้องตุ้ยตุ้ยอยู่นั่งอยู่วัดก็ได้
คนหลายอยู่
ก็ได้เติบ ยามวันศีล ยามวันบ่ศีลก็ บ่ค่อยหลาย แต่ว่าอาหารหลายอยู่เขาเจ้าเอาไปไว้แล้วเขาเจ้าก็เมือ ผู้อยู่บ่หลายยามวันศีลก็มีหลายเติบ 50 60 คนนี่แหละ ในศาลามัน กว้างมันยาวนั่งไปจนสุดศาลาพู้น แล้วแต่ไผสิเลือกนั่งเอา
อืม นั่งก็บ่แออัด
ไผอยากนั่งหม้องใดก็นั่งเลือกเอาติล่ะ ไกลพัดลมบ่ไกลพัดลม
อืม
<laughs> ก่อนสินั่งนี่ก็แนมซะก่อน พัดลมอยู่ไส เจ้าพระบ่เทศน์ตั่ว อันนี้เอาโลดหยาดน้ำเอาโลด
เว้าค่อยหลายบ่ได้ยินอีกบ่จัก
บ่ได้ยินดอกอยู่ไกลเด้
เดี๋ยวก็ว่า บ่ได้ยินหำเพิ่นสิว่าอีกล่ะ
ก็บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
ยินเพราะบำบำนี่
เสียงพัดลมมันดังแรงกว่าติ
เออ เอาแนวเอานี้ที่พัดลมก็ได้
บ่
จั่งบ่มีเสียงแทรกซ้อนมาตั่ว
บ่ได้ดังแรง บ่ได้ดังแรงปานนั้นดอก ฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ
กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง
ทั้งใน YouTube ใน Facebook ใน YouTube ฤทธิชัย สุดอุ่น ใน Facebook ก็ฤทธิชัย สุดอุ่นฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ ใครเห็นมาอยากเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาก็ได้ บ่มีเห็นผู้ใดคอมเมนต์จะคอมเมนต์ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง มันกดติดตามได้หรือบ่ได้มันคือ <laughs> ยอดติดตามคือบ่ขึ้น
จักเว้าหยังนี่แหล้วสิว่า เปิดฟังแล้วก็บ่ได้ยินอิหยังสิว่า
เว้าค่อยเว้าแรงยินแรง
จักแม่นเว้าหยัง
คันไมค์ มันใช้ได้ก็สิไคอยู่
เอาอาศัยมื้อนั้นมันเป็นจั่งใด
มันสิเป็นจั่งใดก็บ่ใช้บ่ได้
ว่ามันกดบ่ถึบ่กดบ่เปิดบ่น้อ
บ่เปิดว่าสิทรายเบิ่งให้อยู่ก็ลืม ยามมื้อเช้าเฮ็ดทรงสิฟ้าว
ฟ้าวนั่นแหล้วของคนฟ้าวไป
ฟ้าวแล้วลุกสวย
สวยแต่งตัวสะ อาบน้ำแต่ก่อนแม่เพิ่นนี่น่ะ แม่ยังไปวัดยังบ่ทันได้ออกจากเรือนอยู่ โอ้ยมื้อเช้านี้ เพิ่นบ่มีหมู่ แล่นไปแล้วก็แล่นกลับมา แม่อั่น ปัดอันนั้นอยู่ทางในมันได้ยินเสียงมันก็แล่นไปหลังบ้านแล่นไปเข้า เอาออกมาใหม่
เป็นหยังคือเอาไป
ฮะ
เป็นหยังคือไปเขา
มันได้ยินเสียงแม่แม่บ่ได้แม่บ่ออกมานำมัน
ก็เลยจะเข้าไปใหม่
มันจะกลับเข้าไปหา มันบ่ไปโดดเด้ซุมื้อนี้มัน คันเราบ่ออกมานำมันเอาออกมาแล้ว มันเหี่ยวแล้วมันก็ยืนอยู่ประตู คันเราปิดประตูเขามันก็กวาดประตูขากๆคือกันแต่กับอยู่พี้
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
มื้อเช้าบัก <laughs> น้อยๆนั่นคือกันมาหาหมา หมาไปแล้วหมาไปหาเล่นแล้วไปกับเมือบัดนี้บ่อยากเมือแล้วแม่ <laughs> ก็เลยว่ามันไปทางนั้นตอนเย็นพามันไปทีละเอิ้นมานำแหน่
มาถึงก็มา
น้อยๆมันมาหาหมา
คือบ่บอกให้ไปเอาอยู่นากับพ่อใหญ่ไหว
โอ้ยเขาบอกแล้วอยู่เฮือนก็มี เสียไปหยังมันมาซื่อๆนี่แหละ
มาพ่อใหญ่ไหวคือตาฮักตาฮักเด้
อืม พัดลมบ่มาหอดแม่เด้หำ
ฮอดว่า เปิดมาฮอด
ของผู้บักใหญ่หนึ่งบังพักไว้มันมาสิมา เอียงไปในติ
นี่ก็เสีย
เต็มพอดี ก็ย้อนเข้าบ้าน <laughs> ไปนั่งไก่ผู้อัน อ้วนผู้ใหญ่อยู่ไก่พัดลมเขางามเอาเบิดก็ย้อนเข้าบ้านเนาะ
เฮ้ยพอสมควรแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้ามาคลิปยาวหลายเดี๋ยวพี่น้องสิว่ามาจ่มอิหยังเป็น10 20นาทีเพิ่นสิว่า
เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นมามีแต่จมบ่ จักจมอีหยังวะ
แต่ก็ฝากไปส่ำนี้
ฟังก็บ่ได้ยิน
ฝากไปส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย